โอเคค่ะนักเรียนค่ะสวัสดีค่ะม.1/7 ตอนนี้หน้าจอเดี๋ยวนะ หน้าจอที่คุณครูแชร์ไปนักเรียนยังมองเห็นชัดเจนเหมือนเดิมไหมคะนักเรียนคะ ของครูมันเหมือนมันขึ้นมืดไปเลย
ไม่มี
นักเรียนยังมองเห็นหน้าจอครูปกติไหม
นุ่มกรอบนุ่มกรอบนอกนุ่มใน ไม่มีเลือด
ฮัลโหลนักเรียนคะนักเรียนมองเห็นหน้าจอครูปกตินะ โอเค ตอนนี้ของคุณครูเห็นปกติแล้ว โอเคนักเรียนคะวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ บทที่4นะคะบทสุดท้ายนะคะบทสุดท้ายเป็นเรื่องสถิตินะคะหลังจากที่เราเรียนเรื่องนี้นักเรียนในช่วงที่เรียนเรื่องนี้นะคะสักพักเดี๋ยวโรงเรียนเราเปิดเรียนแล้วเราจะไปเจอกันที่โรงเรียนครูจะมีโปรเจกต์ให้เรียนทำนะคะซึ่งเป็นการประมวลความรู้ในเรื่องของอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละกับสถิตินะคะผนวกกันนะคะให้นักเรียนสำรวจข้อมูลบางข้อมูลนะคะบางเรื่องแล้วก็เอาความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะเดี๋ยวค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนพื้นฐาน เริ่มต้นก่อนนะคะเกี่ยวกับสถิติคืออะไรคำถามทางสถิตินะคะเป็นหัวข้อแรกนะคะ แล้วเราก็ค่อยเรียนหัวข้อถัดไปอีกนะคะมันเรื่องนี้เรียนอะไรเรียนคำถามทางสถิติเรียนเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูลการนำเสนอข้อมูลแล้วก็การแปลความหมายข้อมูลนะคะซึ่งสุดท้ายโปรเจกต์จะมีโปรเจกต์ให้เรียนทำนะคะแต่ว่าหลักๆเรียนรู้เกี่ยวกับ3เรื่องนี้นะคะ3เรื่องนี้ซึ่ง วัตถุประสงค์ก็คือนักเรียน เมื่อเรียนจบเนื้อหานี้แล้วนักเรียนสามารถที่จะเข้าใจคำถามทางสถิตินะคะแล้วก็ใช้วิธีที่เหมาะสมในการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อตอบคำถามทางสถิติได้อ่านวิเคราะห์แล้วก็แปลความหมายข้อมูลนะคะซึ่งมีอยู่ในชีวิตจริงที่นำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพแผนภูมิแท่งกราฟเส้นแผนภูมิรูปวงกลมรวมทั้งเขียนแผนภูมิรูปวงกลมได้นะคะ อันที่3ก็คือเลือกใช้ความรู้ทางสถิติในการนำเสนอข้อมูลที่มีอยู่จริงโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนี่แหละที่จะให้นักเรียนได้นำความรู้ไปสำรวจแล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลนะคะ ในทางสถิตินะคะ เอาเทคโนโลยีมาใช้นะคะแต่ว่าก็จะได้อธิบายเพิ่มเติมไปอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำเป็นกลุ่มนะคะที่คุณครูให้เราจับกลุ่มกันตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะ โอเค ทีนี้มาเจาะเนื้อหาสาระอันแรกเป็นเรื่องสถิตินะคะสถิติหนึ่ง เป็น สถิตินี่เป็นความรู้ที่นักเรียน ได้เรียนรู้มานะคะในประถมก็น่าจะได้เรียนมาแล้วนะคะอันนี้มันเกี่ยวกับอะไร ที่นักเรียนเห็นตอนที่เขาออกแบบนักเรียนเนี่ยแบบนี้ค่ะเนี่ยภาพแบบนี้ต่างๆนะคะแบบนี้ นะคะแผนภูมิอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ เป็นภาพแผนภูมิเป็นภาพแบบอินโฟกราฟิกนะคะภาพที่มันเขาเอาข้อมูลมาแบบข้อมูลที่มันมีหลากหลายแล้วก็เอาสรุปองค์ข้อมูลให้อยู่ในรูปของแผนภาพในรูปของ เนี่ยข้อมูลต่างๆให้มันดูสวยงามมีสีสันน่าสนใจเนี่ยแบบนี้เราเรียกว่าเป็น พวกที่พวกนักออกแบบอินโฟกราฟิกเขาเอาข้อมูลมาสรุปนะคะเนี่ยในทางสถิติของเราที่เราจะเรียนกันนะคะ ตรงนี้แต่ว่าของเราเรายังไม่ได้ คือเราเรียนรู้เพื่อที่จะ อ่านข้อมูลแปลข้อมูลได้นำเสนอข้อมูลได้นะคะเนาะโอเค ซึ่งหัวข้อที่เราเรียนก็จะเจาะในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพแผนภูมิแท่งกราฟเส้นแล้วก็แผนภูมิรูปวงกลมนะคะ โอเค จริงๆตรงนี้เป็นทบทวนความรู้นักเรียนเคยเรียนมาบ้างแล้วแหละในระดับประถมเนาะแผนภูมิรูปภาพก็คือนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพนะคะแสดงจำนวนหรือปริมาณแผนภูมิแท่งก็นำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะแสดงข้อมูลต่างๆนะคะให้ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงปริมาณของข้อมูลอันนี้ก็เรียนมาระดับประถมมาแล้วนะคะกราฟเส้นก็เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้จุดใช้ส่วนของเส้นตรงลากเชื่อมต่อจุดนะคะบอกจำนวนบอกปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการนะคะ อันนี้เขาบอกว่านิยมใช้กับข้อมูลที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะคะตามลำดับก่อนหลังของเวลา แผนภูมิรูปวงกลมนะคะเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้พื้นที่ในรูปวงกลมแทนจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลในแต่ละรายการนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้มาเจาะลึกเรียนรู้ทั่วๆไปนะคะว่าข้อมูลของที่เราเรียนเนื้อหาสาระเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก่อนอื่น นักเรียนคะ ทีนี้ อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะมีข้าวสวย1ทัพพีกับข้าวเหนียวครึ่งทัพพีแล้วก็ข้าวต้ม2ทัพพีนะคะ อันนี้เขานำเสนอข้อมูลให้ดูนะคะว่าอันนี้มีผลไม้1ส่วนให้พลังงาน60แคลอรี่เมื่อเทียบได้กับกล้วยน้ำว้า1ผลหรือส้มโอ2กลีบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ในหมวด ของอาหารนี่เป็นตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลนะคะโอเคเนาะ ข้อมูลเหล่านี้ อันนี้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมเองได้เนาะคุณครูไม่ค่อยได้อยากอันนี้เท่าไหร่แต่ว่าหัวหลักๆเลยนะคะที่นักเรียนควรที่จะทำความเข้าใจนะคะก่อนอื่นนะคะในทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสถิติในทางคณิตศาสตร์ของเรานะคะสถิติคืออะไรนักเรียน การที่เราจะได้ข้อมูลมานะคะ มันจะมีความน่าเชื่อถือหรือว่ามีคุณค่าหรือว่ามีประโยชน์มาก น้อยแค่ไหนนะคะตรงนี้มันเป็นศาสตร์นะคะที่เราเรียกว่าสถิตินะคะอยากให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจกับองค์ความรู้นะคะ อยากให้เรียนได้ทำความเข้าใจนะคะกับคำว่าสถิติอย่างน้อยรู้นะสถิติคืออะไรนะคะมีถามนะคะต้องทำความเข้าใจนิดนึงสถิตินะคะภาษาอังกฤษ statistics นะคะมันเป็นเครื่องมือนะคะสถิติประกอบไปด้วยกระบวนการนะคะก่อนที่เราจะได้องค์ความรู้มาต่างๆเนี่ยมันเป็นศาสตร์สถิติเป็นศาสตร์ศาสตร์ก็คือองค์ความรู้นะคะนักเรียนค่ะซึ่งสถิติประกอบไปด้วย กระบวนการที่สำคัญนะคะสถิติประกอบด้วยกระบวนการก็คือขั้นตอนนะคะมีขั้นตอน1การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ2มีการจัดการกับข้อมูลคือเอาข้อมูลมาเก็บข้อมูลมาแล้วก็มีการจัดการนะคะ การจัดการข้อมูล3ก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลจัดการเสร็จวิเคราะห์ข้อมูล4แล้วก็มีการแปลความหมายของผลลัพธ์ว่าหมายความว่าไงแปลว่าไงนะคะแล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลอันนี้ ก่อนที่จะ ได้มาซึ่งสถิติเนี่ย กระบวนการนะคะต้องผ่านกระบวนการ5ขั้นตอนตรงนี้นะคะซึ่งจะได้ข้อมูลออกมานะคะ ข้อมูลในที่นี้ข้อมูลภาษาอังกฤษใช้คำว่า data นะคะ ที่เรากล่าวถึงในสถิติในที่นี้ข้อมูลที่เราพูดถึงในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงข้อเท็จจริงค่ะหรือว่าสิ่งที่เรายอมรับว่ามันเป็นข้อเท็จจริงหรือของเรื่องที่เราสนใจศึกษาด้วยนะคะซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของตัวเลขหรือข้อความก็ได้นะคะตรงนี้ที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจนะคะเวลาที่พูดถึงข้อมูลในทางสถิติก็คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงหรือสิ่งที่เรายอมรับว่ามันเป็นข้อเท็จจริงของเรื่องที่เรากำลังศึกษาอยู่นะคะอาจจะเป็นอยู่ในรูปของตัวเลขอยู่ในรูปของข้อความก็ได้นะคะอันนี้ก็ฝากนะคะ ไปทบทวนไป ทำความเข้าใจนะคะจะได้เวลาพูดถึงข้อมูลจะได้เข้าใจนะคะว่าเวลาพูดถึงสถิติเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ ข้อมูลเราจะจำแนกได้เป็น2ประเภทนะคะนักเรียนข้อมูลเชิงปริมาณค่ะ ข้อมูลเชิงปริมาณเป็นข้อมูล ที่เป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขที่ใช้แสดงปริมาณนะคะวัดออกมาเป็นจำนวนอันนี้ออกมาเป็นจำนวนนะคะที่สามารถเอาไปคำนวณหรือเอาไปเปรียบเทียบได้ข้อมูลเชิงปริมาณคือออกมาเป็นตัวเลขนะคะ ส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพอันนี้เป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะนะคะอธิบายประเภทอธิบายคุณสมบัติของคุณภาพ เขียนไหมคะเดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวว่าในนี้ไม่มีข้อมูลเชิงปริมาณข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่เราเก็บออกมาแล้วออกมาเป็นตัวเลขอย่างเช่นข้อมูลอะไรที่เก็บออกมาเป็นตัวเลข ออกมาเป็นจำนวนออกมาเป็นตัวเลขอย่างเช่นถ้าต้องการทราบข้อมูลของ ความสูงแบบนี้ค่ะนักเรียนค่ะ ความสูงเนี่ยแบบนี้ เราไปวัดความสูงน่ะ ข้อมูลที่ออกมาปริมาณที่ออกมาเหมือนเราไปวัดความสูงออกมาเป็นตัวเลขนะคะเหมือนถามว่านักเรียนแต่ละคนสูงเท่าไหร่ถ้าเรายังไม่รู้เราก็ต้องไปวัดส่วนสูงใช่ไหมคะออกก็หน่วยออกมาเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรแล้วแต่เนี่ย ตัวเลขที่ออกมาเป็นตัวเลขคือเวลาเราหาข้อมูลออกมาแล้วมันออกมาเป็นตัวเลขน้ำพวกส่วนสูงพวกน้ำหนักอะไรแบบนี้นะคะเนี่ย น้ำหนักเนี่ยก็ออกมาเป็นตัวเลขนะคะ เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นการบรรยาย ลักษณะต่างๆอย่างเช่น ศึกษาเรื่องอะไรมันเป็นข้อมูลที่เราศึกษาเรื่อง เขาเรียกอะไรเหมือนในโรงพยาบาลเขาศึกษาเกี่ยวกับ ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนศึกษาเรื่องผู้ป่วยที่พักรักษาในโรงพยาบาลที่พักที่รักษา ในโรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะ เหมือนป่วยเป็นอะไรสมมุติว่าผู้ป่วยป่วยเป็นโรคลักษณะของผู้ป่วยอ่ะเหมือนเราศึกษาเกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะเหมือนแบบเนี้ยโรค เบาหวานแบบเนี้ยเราก็อาจจะบรรยายลักษณะของ เบาหวานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะการอธิบายนะคะเป็นอธิบายเหมือน มันไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขอะค่ะมันต้องชี้แจงเหมือนอธิบายลักษณะของคุณลักษณะนักเรียนที่ เรียน แล้วเขาเรียกว่าอะไรคะมีปัญหาในการเรียนศึกษาเรื่องปัญหาในการเรียนของนักเรียนบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความอะไรการเข้ากับเพื่อนอะไรเงี้ยลักษณะเป็นยังไงหรือว่าความขี้เกียจมาเรียนทันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องอธิบายออกไปนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขนะคะอันนี้เป็นลักษณะของ ข้อมูลนะคะซึ่งเราจำแนกออกได้เป็น2ประเภทด้วยกันนะคะเคลียร์ไหมคะนักเรียนคะ ได้ไหม พอเข้าใจใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะตอนนี้เดี๋ยวถามนักเรียนนิดนึงในเรื่องของข้อมูลกับสถิตินักเรียนผ่านได้ไหมคะถ้าผ่านได้นักเรียนพิมพ์1ให้คุณครูหน่อยค่ะ ผ่านได้ไหมคะอยู่กับคุณครูไหมถ้าอยู่ตรงนี้พิมพ์1ให้คุณครูค่ะผ่านได้ค่ะเข้าใจค่ะสถิติคืออะไรข้อมูลคืออะไรข้อมูลแบ่งออกเป็นกี่ประเภท นะคะใครรู้เรื่องแล้วใครเข้าใจที่ครูอธิบายช่วยพิมพ์1ให้ครูตอนนี้เพื่อนเพื่อนก็พิมพ์มานะคะ ใครอยู่ตรงนี้ถือว่าเช็คชื่อไปในตัวเลยนักเรียนลองพิมพ์เข้ามาให้ดูหน่อยนะคะ จะได้เห็นนะคะว่ามีใครบ้าง อยู่กับคุณครูเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็แจ้งนักเรียนเพิ่มเติมนะใครที่ยังไม่ได้เข้าสอบเมื่อวานนะคะเมื่อวานเรามีสอบใครยังไม่สอบวันนี้คาบสุดท้ายนะคะคาบ9เดี๋ยวนัดสอบนะคะในควิสนะคะเตรียมตัวเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์มาให้อีกทีนึงแจ้งเผื่อใครยังไม่สอบเนาะ โอเคต่อนะคะนักเรียนขาพูดถึงเมื่อกี้เราพูดถึงข้อมูลพูดถึงสถิตินะคะพูดถึงสถิติไปแล้วพูดถึงข้อมูลพูดถึง ประเภทของข้อมูลโอเค ทีนี้นักเรียนขามันมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยตรงนี้แหละเนี่ย เขานำเสนอข้อมูลอันนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลของประชากรนะคะแล้วเขาก็เอามานำเสนออันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลในเรื่องของการอ่านของคนไทยอายุ6ปีขึ้นไปเขาบอกว่าปริมาณเวลาในการอ่านนะคะวัยเด็กค่ะวัยเด็กจะอ่านหนังสือ เนี่ยตรงนี้ดูข้อมูลนี่คือการนำเสนอข้อมูลค่ะอันนี้คือข้อมูลในทางสถิติโอเคไหมคะ เด็กๆนำเสนอเท่าไหร่คะ 90.7% ปริมาณเวลาในการอ่านประมาณ71นาทีต่อวันนะคะ ของวัยรุ่นนี่คิดเป็น 89.6% นะคะหรือว่าอ่าน94 นาทีต่อวันวัยทำงาน 79.1% คิดเป็น61 นาทีต่อวันนะคะวัยสูงอายุ 52.8% คิดเป็น 44 นาทีต่อวัน อันนี้เป็นข้อมูลนะคะ นี่เป็นตัวอย่าง ค่าเฉลี่ยทั่วประเทศ 77.7% แสดงว่าคนไทยชอบอ่านหนังสือกันไหมเนี่ยก็ดู 77% นะคะ ก็ ถ้าจะอ่าน 100% ก็เยี่ยมเลยนะคะ โอเค มีผู้ชายเนี่ยแยกตรงนี้แยกผู้ชายอ่าน 64 นาทีต่อวัน ผู้หญิงอ่าน 69 นาทีต่อวัน แสดงว่าผู้หญิงอ่านมากกว่าผู้ชาย วัยเด็ก 71 นาทีต่อวัน วัยรุ่น 94 นาทีต่อวันนะคะ วัยทำงานนี่เป็นข้อมูลต่างๆ ที่สามารถที่พอเราดูข้อมูลปั๊บเราก็สามารถที่จะบอกได้ อันนี้ค่าเฉลี่ยทั่วประเทศประมาณ 66 นาทีต่อวัน นักเรียนวันหนึ่ง 24 ชั่วโมง อ่านประมาณ 66 นาทีเองนะคะ ชั่วโมงนิดๆนะคะ ประมาณชั่วโมงเดียวเองนะคะ แสดงว่าอ่านหนังสือกันน้อยอยู่นะคะ ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ อันนี้ทำไมไม่อ่านทำไมไม่อ่าน ไม่ชอบหรือไม่สนใจคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 24.8% 19.3% บอกว่าสายตาไม่ดี อ่านหนังสือไม่ออก 20.6% นะคะเนี่ยอันนี้เป็นการสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมว่าทำไมเขาไม่อ่านหนังสือ หรือว่าชอบดูโทรทัศน์มากกว่าอ่านเนี่ยชอบดูโทรทัศน์ 41.9% ไม่มีเวลาอ่าน 24.6% อันนี้แยกเป็นประเภทนะคะ แรงจูงใจในการอ่านนะคะเนี่ย แรงจูงใจในการอ่านนะคะ ตรงนี้ 73.3% เขาบอกว่ารักการอ่านนะคะ อันนี้เป็นตนเองรักการอ่านนะคะ 10% 10.4% เป็นบุคคลประเภทบุคคลมีชื่อเสียงเนี่ยมีแรงจูงใจในการอ่าน อันนี้หมายถึงว่า คนทั่วไปอ่ะมีแรงคนที่มีชื่อเสียงอ่ะมีแรงจูงใจในการอ่าน 10% พ่อแม่ครอบครัวส่งเสริมการอ่านให้ลูกเนี่ย 20% มีเพื่อนรักการอ่านเนี่ย 3.9% ที่ทำให้เรามีแรงจูงใจในการอ่านนะคะครูอาจารย์ส่งเสริมให้รักการอ่าน 24% ได้รับการรณรงค์ให้อ่าน 10% อันนี้เป็นข้อมูลนะคะให้ดูคร่าวๆนะคะให้ดู อันนี้เป็นเรื่องของการอ่านนี่เป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะโอเค จากข้อมูลข้างต้นก็จะเห็นว่าคนไทยตั้งแต่อายุ6ปีขึ้นไปมีความสนใจในการอ่านเนี่ยก็คือไล่จากข้อมูลเมื่อกี้ที่ให้ฟังค่ะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคเนาะคร่าวๆนะคะนักเรียน อันนี้ก็เป็นมีตัวอย่างสถานการณ์ร้านกรุบกรอบนะคะ เป็นตัวอย่างสถานการณ์อันนี้ร้านนี้เขา เริ่มขายกล้วยทอดจากนั้นเขาก็นำผักผลไม้หรือฤดูกาลต่างๆเอามาขายมาเอามาทอดขายเพิ่มเติมแล้วก็ เพื่อความสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าในช่วงแรกเขาก็ประสบปัญหาว่าเมื่อทอดผักหรือผลไม้แต่ละอย่างแล้ว ในปริมาณเท่ากันมันจะมีของเหลืออยู่ไม่เท่ากันนะคะ ป้าทิพย์เขาก็ต้องการให้ของที่ทอดนั้นขายได้เกือบหมดหรือได้กำไรมากเขาก็สังเกตพฤติกรรมของลูกค้านะคะประกอบกับกำไรที่ได้เป็นเวลา1เดือนพบว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมเห็นไหมคะเนี่ยมีเรื่องของอัตราส่วนมาเกี่ยวข้อง ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นะคะเรื่องเทอมที่ไอ้บทที่แล้ว เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมของกล้วยต่อเผือกต่อมันนะคะเนี่ย ต่อสับปะรดต่อฟักทองนะคะเป็นเนี่ย อัตราส่วนตรงนี้นะคะ4หวีต่อ2กิโลกรัมต่อ3กิโลกรัม2ลูกต่อ1เนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้เอามาพิจารณาเพื่อที่จะทำให้ได้กำไรมากสุดตอบโจทย์กับลูกค้าให้ลูกค้าแบบซื้อของเราแล้วก็ขายของแล้วเราขายของหมดนะคะไม่เหลือได้กำไรมากสุดนะคะนี่เอาความรู้เรื่องอัตราส่วนสดไปใช้แล้วก็เอาความรู้เรื่องสถิติไปใช้เนี่ยมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเนี่ยนะคะเนี่ยตรงนี้แหละที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆอันนี้เป็นตัวอย่างให้มองเห็นภาพนะคะว่าสถิติมันมีประโยชน์ตรงไหนนะคะทำไมเราจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะคะมันสำคัญนะคะ สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้เห็นภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะของสำหรับเราเราก็เรียนรู้เพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เนาะวันนี้เป็นสถานการณ์โรคอ้วนนักเรียน อ่ะในรายละเอียดตรงนี้ เขาก็มีรายละเอียดพบว่ามีคนที่อ้วนขึ้นนะคะเนี่ยเพื่อที่จะดูสุขภาพปรับเปลี่ยนนะคะว่าบุคคลไหนที่มีภาวะ ลงพุงจะได้ลดโรคได้นะคะเป็นข้อมูลนะคะตรงนี้ก็เนี่ยศึกษาเพิ่มเติมเอาแล้วกันเนาะคุณครูไม่เจาะแล้วกันตรงนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะแต่ว่าประเด็นหลักๆของเรานะคะที่เราจะเรียนกันก็คือ เมื่อกี้ที่เจาะไปแล้วก็คือให้นักเรียนรับรู้ข้อมูลให้นักเรียนทราบคำว่าสถิตินะคะว่าสถิติเป็นอะไร คืออะไรนะคะ ข้อมูลคืออะไรนะคะ ข้อมูลมีกี่ประเภทเจาะตรงนั้นหลักๆของเราแล้วแล้วเราก็มาเจาะในเรื่องของคำถามทางสถิตินะคะคำถามทางสถิติ โอเคเนี่ยจากสถานการณ์ร้านกรุบกรอบกับสถานการณ์โรคอ้วนลงพุงก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษา เพื่อค้นหาเนี่ยตรงนี้ค่ะค้นหาความรู้ใหม่นะคะเริ่มจากปัญหาที่เราสนใจนะคะเหมือนร้านกรุบกรอบเมื่อกี้เขาสนใจปัญหาของเขาก็คือปัญหาเรื่องผักกับผลไม้ที่ทอดขายแล้วมันเหลือใช่ไหมคะแล้วมันส่งผลต่อกำไรที่ได้หรือว่าปัญหาสุขภาพของคนไทยเกี่ยวกับโรคอ้วนเนี่ยเพื่อที่หาแนวทางแก้ไขเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนปัญหาให้อยู่ในลักษณะของคำถาม ปรับให้อยู่ในลักษณะของคำถามนะคะเพื่อที่จะไปเก็บข้อมูลใช้ข้อมูลในทางสถิติออกมานะคะ เช่นอัตราส่วนที่เหมาะสมเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อกี้ที่พูดถึงคืออัตราส่วนที่เหมาะสมในการทอดผักหรือผลไม้แต่ละชนิดควรเป็นอย่างไรเนี่ยคำถามของเขานะคะเพราะว่าเขาขายแล้วของเขาเหลือเขาก็เลยมีคำถามตั้งคำถามขึ้นมาอัตราส่วนที่เหมาะสม ในการทอดผักหรือผลไม้แต่ละชนิดควรเป็นอย่างไรจึงจะทำให้ของที่ทอดนั้นขายหมดและได้กำไรมากขึ้นแบบนี้หรือสุขภาพของคนไทยเป็นอย่างไรเนี่ยอันเนี้ยนะคะเป็นลักษณะของคำถาม ในหัวข้อนี้เราจะไปเน้นเกี่ยวกับการตั้งคำถามนะคะเนี่ยอันนี้หัวข้อของเราคือคำถามทางสถิตินะคะ statistical question นะคะเป็นคำถามทางสถิติคำถามทางสถิติคือคำถามที่มันก่อให้เกิดการค้นหาคำตอบด้วยวิธีการทางสถิตินะคะคือเป็นคำถามที่ พอเราถามแล้วเราจะต้องค้นหาคำตอบด้วยกระบวนการด้วยวิธีการทางสถิติ ซึ่งกระบวนการทางสถิติมันมี 5 ขั้นตอนที่พูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ ต้องมีการไปเก็บรวบรวมข้อมูล สำรวจข้อมูลนะคะ แปลความหมายอะไรตรงนั้นตรงนั้นนักเรียนค่อยไปต่อยอดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ที่แน่ๆคือตั้งคำถามมาแล้วก็ต้องหาวิธีการค้นหาคำตอบนะคะ อ่ะอย่างตัวอย่างคำถามค่ะนักเรียนพิจารณาคำถาม นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของไทยคือใครเนี่ยคำถามแบบนี้ ถามคำถามที่ 1 นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะตรงเนี้ย นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของไทยคือใคร คำถามแบบนี้นักเรียนสามารถ ถ้าคนที่รู้ก็ตอบได้ ถ้าคนที่ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้ ถามว่าคำถามแบบนี้มันสามารถที่จะทำให้เราไปค้นหาคำตอบด้วยวิธีการทางสถิติไหม ทำให้นักเรียนไปค้นหาได้ไหมแบบนี้ คำตอบของเราจะออกมาว่าคนนั้นเป็นใครใช่หรือไม่ใช่ นายกคนที่คือใครระบุได้กับระบุไม่ได้แค่นั้นคำถามแบบนี้ไม่สามารถที่จะไปต่อยอดได้นะคะนักเรียนคำถามข้อที่ 2 โดยเฉลี่ยใน 1 สัปดาห์ขวัญใจใช้เวลาเท่าใด ในการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปหาคำตอบได้ไหมคะแบบนี้มันจะไปต่อยอดได้ไหมโดยเฉลี่ยใน 1 สัปดาห์ ขวัญใจใช้เวลาเท่าใดในการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน คำถามที่2เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เป็นคำถามทางสถิตินะคะโอเคนะอ่ะคำถามที่ 3 รายได้เฉลี่ยของประชากรไทยในพ.ศ. 2558 เป็นเท่าใดรายได้เฉลี่ยเอา เนี่ยถ้าถามคำถามแบบนี้รายได้เฉลี่ยถ้าอยากรู้รายได้เฉลี่ย ของประชากร ในประเทศไทย ในปีนี้ เราต้องทำยังไงคะแบบนี้มันทำให้เราต้องไปหาคำตอบไหมเนี่ย หาคำตอบด้วยวิธีการทางสถิติไหมด้วยวิธีการทางสถิติมันต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลไป ต่อยอดปึ๊บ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 นะคะแล้วมันก็ลักษณะต่างๆนะคะ อ่ะตัวอย่างที่ 4 นักเรียนในโรงเรียนนานาชาติสุขใจพูดได้กี่ภาษาอย่างเงี้ยพูดได้กี่ภาษา อายุการใช้งานของหลอดฟลูออเรสเซนต์ตราช้างศึกเป็นเท่าใดอายุใช้งานเป็นเท่าใดเนี่ยคำถามที่3ถึง5เขาบอกนะว่าเป็นคำถามทางสถิติเอ๊ะมันแล้วแบบไหนมันคือคำถามทางสถิติ ถ้าให้นักเรียนเดานักเรียนพอบอกครูได้ไหมว่าคำถามแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นคำถามทางสถิติมันต่างกันยังไงกับข้อ 1 กับข้อ 1 ข้อ 2 กับข้อ 3 4 5 พอบอกครูได้ไหมคะ Hello everybody <laughs> 1/7 ลองพิมพ์ตอบมาให้หน่อยได้ไหมคะ นักเรียนว่ามันต่างกันยังไงอะคำถามที่ 1 ข้อ 1 ข้อ 2 กับข้อ 3 ถึง 5 คำถามทางสถิติค่ะ ต่างกันยังไงคะ มันน่าจะเป็นแบบไหนคำถามทางสถิติ ได้ไหมมีใครตอบให้ครูได้ไหมคะ Hello มีไหมเอ่ยนักเรียนพิมพ์ตอบให้ครูหน่อยได้ไหม พิมพ์แจ้งมาหน่อยได้ไหมเอ่ยยังพิมพ์ค้างหนึ่งอยู่ที่หนึ่งรู้เรื่องเมื่อกี้ที่ถามไปนะคะมีไหมมีไหม เงียบเลย นักเรียนต่อนะคะคำถามทางสถิติเนี่ยนักเรียนจ๋าพอเราพอจะมีหลักในการอธิบายอย่างนี้ค่ะนักเรียน ลักษณะของคำถามทางสถิตินั้นเนี่ยมันแสดงออกถึงองค์ประกอบนี่มันต้องมีองค์ประกอบ3อย่าง อันที่หนึ่งนะคะระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้ กำลังศึกษาเรื่องอะไร อันที่สองค่ะมีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายอ๋อมีหลายอย่างมีสิ่งที่จะต้องเก็บหลายหลายการนะคะอันที่สามสามารถที่จะคาดคะเนได้ว่าคำตอบที่เกิดขึ้นนั้นมันมีความแตกต่างกันอ๋ออันที่สามคือเวลาที่เราจะศึกษาเนี่ยเราสามารถที่จะคาดเดาคำตอบที่ได้คำตอบที่มันเป็นไปได้มันมีความแตกต่างกันโอเคไหมคะเนี่ยแบบนี้ เหมือนคำถามแรกเนี่ยคำถามแรกอะนายกรัฐมนตรีคนที่29ของไทยคือใครเนี่ย มันระบุสิ่งที่ต้องการศึกษานะสิ่งที่ต้องการศึกษาคือศึกษาว่านายกเป็นใคร กลุ่มคนหรือสิ่งที่ต้องการรวบรวม เนี่ยมีกลุ่มคน มีกลุ่ม บุคคลหรือสิ่งที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายกลุ่มบุคคลที่รวบรวมหลากหลายไหมเนี่ยถามนายกคนที่19และคนที่29ของไทยก็มีแค่คนเดียวเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยข้อ2ก็คือมันมีแค่คนเดียวแสดงว่ามันก็ไม่หลากหลายแล้วก็แสดงว่ามันก็ไม่ใช่คำถามทางสถิติอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะถ้ามันติดสักข้อหนึ่งก็คือไม่ใช่แล้ว ทีนี้ sample ดูตัวอย่าง สมมุติว่าเอาข้อที่3แล้วกันเนี่ยรายได้เฉลี่ยของประชากรในพ.ศ. 2558 รายได้เฉลี่ย สิ่งที่ต้องการศึกษาคืออะไร สิ่งที่ต้องการศึกษาก็คือรายได้เฉลี่ยถูกไหมคะของประชากรไทยนะคะในปีพ.ศ. 2558 มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่ต้องการรวบรวมที่หลากหลายสิ่งที่รวบรวมในที่นี้ก็คือรวบรวมเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย รวบรวมเกี่ยวกับรายได้ของประชากรไทยซึ่งรายได้มันมีบางคนของประชากรไทยอาจจะตั้งแต่สมมุติว่ารายได้ถ้าเราหารายได้เฉลี่ยต่อเดือนอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรายได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยค่ะมันมีความเป็นไปได้ที่หลากหลายมันไม่ได้มีแค่อันเดียวถูกไหมคะอันที่สองแบบนี้ตรงเนี้ยสามารถคาดเดาคำตอบที่เกิดขึ้นว่ามีความแตกต่างกันเนี่ยคือเราก็เดาได้ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่เหมือนมันอาจจะมีคนที่เหมือนแล้วก็อาจจะมีคนที่แตกต่างกันเนี่ยรายได้อาจจะเท่ากันหรือแตกต่างกันแน่นอนนะคะมันก็แบบนี้คือมันสามารถที่จะเห็นว่าองค์ประกอบของคำถามน่ะมันมี3ส่วนนะคะตรงนี้เนี่ยที่นักเรียนต้อง โอเคนะคะต้องได้นะคะนี่ตรงนี้ที่ต้องเน้นย้ำ ลักษณะคำถามทางสถิตินะคะมีองค์ประกอบ3ส่วนที่เราพิจารณา ระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะเก็บรวบรวมน่ะ สิ่งที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลน่ะมันมีหลากหลาย3สามารถคาดการได้ว่าคำตอบที่เกิดขึ้นน่ะมันก็มีความแตกต่างกันโอเคนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะของคำถามทางสถิติ โอเค ได้ไหม นะคะอันนี้คือเมนหัวใจสำคัญที่เราจะมาเรียนมาเจาะกันใครเข้าใจคำถามทางสถิติแล้วนักเรียนขอมือผ่านค่ะคุณครูได้ ยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะอยู่กับคุณครูตอนนี้ที่เรียนกับคุณครู ฟังคุณครูอยู่โอเค ได้นะคะ โอเค โอเคนะได้เนาะโอเคค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็มีคนเข้าใจนะคะพิมพ์ยกมือให้โอเคค่ะผ่านนะคะเนี่ยนี่ที่นักเรียนต้องจำให้ได้ด้วยนะคะฝากนะคะก็อาจจะเรียนตามเอกสารนะคะนักเรียนขาแต่ว่า จะมีโปรเจกต์ให้ทำตอนท้ายๆกลางๆสักหน่อยที่เรียนไปสักพักนะคะ โอเคแต่ตรงนี้องค์ความรู้พื้นฐานตรงนี้ต้องได้ก่อนนะคะสถิติ ข้อมูลคำถามทางสถิตินะคะนี่ต้องจำแนกให้ได้นักเรียนคะนี่เป็นคำถามเนี่ย อันนี้เป็นการอธิบายคร่าวๆที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะคะแต่ว่านักเรียนอยากให้เราได้ลองศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะเมนมันก็คือเราจับประเด็นได้3หลัก3องค์ประกอบ1เรากำลังศึกษาเรื่องอะไรอยู่2สิ่งที่เราศึกษาน่ะเป็นคน หรือเป็นสิ่งของที่มันมีความหลากหลายนะคะไม่ได้มีแค่อย่างเดียว3เราสามารถที่จะคาดเดาคำตอบได้แล้วก็คาดเดาคำตอบมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวคือคำตอบมันก็มีความเป็นไปได้หลากหลายแบบนะคะเนี่ยอันนี้สามรายการนี้นะคะ โอเค อันนี้ฝากเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะคะรายละเอียดคุณครูไม่เจาะแล้วโอเคไหมคะ อันนี้ก็จบประเด็นในเรื่องของคำถามทางสถิตินะคะ โอเคไหม ช่วยพิมพ์ตอบมาให้คุณครูหน่อย นักเรียนคะ องค์ประกอบของคำถามทางสถิติมีด้วยกันทั้งหมดกี่องค์ประกอบคะพิมพ์ตอบมาให้หน่อยหรือเปิดไมค์ตอบให้ครูทีคุณครูทวน คำถามทางสถิติคำถามต่างๆที่ถามมามันเป็นคำถามแล้วจะต้องนำไปสู่กระบวนการ ในทางสถิติต่อไปถามว่ามันมีองค์ประกอบกี่องค์ประกอบคะที่ คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้คำถามทางสถิติมีกี่องค์ประกอบลูก ใครได้ พิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย หรือว่าพิมพ์ตอบมาหน่อย มีกี่องค์ประกอบคะลักษณะโอเคพิชยาตอบมาแล้ว3ครับยอดเยี่ยมนะคะองค์ประกอบในทางสถิติมี3นะคะมี3องค์ประกอบนะคะโอเคจันทพัฒน์ตอบมาแล้ว1มันบอกได้ว่ากำลังศึกษาเรื่องอะไร2สิ่งที่เราศึกษาน่ะกลุ่มคนหรือสิ่งของอ่ะมันมีความหลากหลาย3เราคาดการผลลัพธ์ของมันออกมาได้ว่าผลลัพธ์มันมีความแตกต่างกันโอเคขอบคุณค่ะหลายคนตอบคุณครูมาแล้วนะคะโอเคเยี่ยมมากทีนี้คุณครูจะฝากงานของนักเรียนต่อลูกแบบฝึกหัดค่ะนักเรียนค่ะแบบฝึกหัดฝากการบ้านนี่ค่ะแบบฝึกหัด 4.1 ลูก พิจารณาคำถามต่อไปนี้ดูอ่านโจทย์ตรงนี้แล้วก็บอกว่ามันเป็นคำถามทางสถิติหรือไม่เพราะเหตุใดนักเรียนจะบอกว่าเป็นหรือไม่เป็นเราพิจารณา3องค์ประกอบนั้นนะคะ1องค์ประกอบนั้นบอกได้ว่ามันระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาหรือเปล่านะคะ2มันมีกลุ่มคนหรือสิ่งของที่เราจะรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายไหม3สามารถคาดการได้ว่าคำตอบที่เกิดขึ้นมันมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะคะถ้ามันสามารถที่จะระบุได้3รายการนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามทางสถิตินักเรียนตอบ เขียนโจทย์มาบอกแค่ว่าเป็นหรือไม่เป็นเพราะอะไรนะคะเป็นเพราะ เป็นแบบนี้ ระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้มีกลุ่มคนที่หลากหลายสามารถคาดการณ์ ได้ว่ามีคำตอบที่หลากหลายหรือบอกว่าไม่เป็นเพราะว่าขาดอะไรระบุสิ่งของที่ระบุสิ่งที่ศึกษาไม่ได้หรือว่ามีกลุ่มคนที่มีเพียงอันเดียวหรือไม่หลากหลายอย่างเงี้ยหรือว่าคาดการคำตอบไม่ได้หรือคาดการคำตอบได้แค่ไม่กี่รายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะบอกมาว่าเป็นหรือไม่เป็นค่ะแค่นี้นะคะข้อ1ใหญ่ แล้วก็ข้อ2ค่ะ พิจารณาคำถามในแต่ละข้อเป็นคำถามทางสถิติหรือไม่หากเห็นว่าเป็นคำถามทางสถิติให้หากเห็นว่าไม่เป็นให้ปรับคำถามนักเรียนคะเนี่ยอันเนี้ยให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนก็ตอบครูว่าเป็นคำถามหรือไม่ถ้านักเรียนบอกว่าไม่เป็นนักเรียนช่วยตั้งคำถามใหม่ให้หน่อยนะคะลักษณะคำถามนะคะลักษณะคำถามเราก็ดูตามตัวอย่างได้ นะคะดูตามตัวอย่างหน้า186ค่ะคำถามที่3คำถามที่4ที่5นะคะเนี่ย ลักษณะคำถามถามแบบไหนนะคะลองปรับอันนี้ฝากให้นักเรียนลองไปลองทำดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพูดถึงพรุ่งนี้เรามาเฉลยกันแล้วเราจะได้ไปต่อเรื่องอื่นถัดไปแต่ว่าอยากให้เรียนได้ลองพูดคุยก่อนเนาะวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ มีคำถามไหมคะนักเรียนคะ ฮัลโหล มีคำถามอะไรไหมฝากนะฝากเป็นการบ้านแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปมีสอนห้องอีกห้องนึงห้อง3โอเค โอเคคุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะนักเรียน โอเคค่ะงั้นไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะลูก